รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันอังคาร สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ปุ๊กกับมุ้ยมาแล้วค่ะ รายงานตัวกันยามเช้า พร้อมด้วยข่าวสารด้านการเกษตร
ใช่ค่ะ
นำมาฝากคุณผู้ชมถึงบ้านเลยนะคะ วันนี้ในช่วงแรกของรายการค่ะ พาไปติดตามประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นและน่าสนใจมากๆ รวบรวมให้ได้ติดตามชมกันกับช่วงนี้เกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
เกษตรรอบวันมาเริ่มกันที่ ดร.ธีทัศน์สุขสะอาด ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพร่วมจัดงาน Global Rubber Conference สองพันสิบหก ภายใต้หัวข้อ Driving Transformation and Unlocking Opportunities โดยการยางแห่งประเทศไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และ Confex Hub Group จี อาร์ ซี สองพันสิบหก รวมจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงแรมดีวาน่าพลาซ่าอ่าวนาง จังหวัดกระบี่ เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาราคายางตกต่ำ และส่งเสริมให้เกิดเครือข่าย และแลกเปลี่ยนมุมมองทางความคิด ด้านอุตสาหกรรมยางพารา ซึ่งมีผู้ประกอบการอุตสาหกรรมรายใหญ่ ผู้เชี่ยวชาญด้านยางพารา เจ้าหน้าที่ภาครัฐ เกษตรกรผู้ปลูกยางพารา ผู้นำเข้าและส่งออกยางพารา รวมทั้งผู้ประกอบการค้าขายเครื่องจักรแปรรูปยาง รวมกว่า ยี่สิบห้า ประเทศ เข้าร่วมประชุมประมาณ ห้าร้อย คน ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อภาพรวมวงการยางพาราทั่วโลก นำไปสู่การพัฒนายางพาราให้ยั่งยืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้ผลิตที่เป็นภาคเกษตรกร โดยผู้เข้าร่วมประชุมจะได้รับความรู้ความเข้าใจ ด้านอุตสาหกรรมยางพารา วิธีการแก้ไขปัญหาราคายางตกต่ำ การพัฒนาเศรษฐกิจยางพาราอย่างยั่งยืน การแลกเปลี่ยนมุมมองความคิด เพื่อส่งเสริมให้เกิดการสร้างเครือข่าย และสร้างโอกาสในการจับคู่ลงทุนทำธุรกิจ ด้านอุตสาหกรรมยางพาราในอนาคต ประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพร่วม ยินดีต้อนรับผู้มีเกียรติจากวงการยางพาราทั่วโลก ซึ่งการมาเยือนครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ของแต่ละประเทศร่วมกัน ยังเป็นการสร้างมิตรไมตรีของทุกประเทศร่วมกัน เพื่อพัฒนายางพาราให้ยั่งยืนในระดับโลก
งานนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบมวยแล้วก็เหมือนกับเป็นงานเขาเรียกโอลิมปิกของวงการยางพาราก็ว่าได้นะฮะเพราะว่า Global Rubber Conference เนี่ยจะมีการจัดหมุนเวียนไปนะฮะในแต่ละประเทศที่มีการปลูกยางพารานะครับ ปีนี้ประเทศไทยเราได้รับโอกาสครั้งนี้นะครับ การประชุมครั้งนี้เนี่ยที่เลือกประเทศไทยเพราะว่า หลายๆประเทศก็มองดูแล้วประเทศไทยเนี่ยยังมีความพร้อมมากทั้งในเรื่องของการสถานที่จัดงาน และก็ยืนยันว่าประเทศไทยเรายังมีศักยภาพเหมาะสม และก็พร้อมจะเป็นศูนย์กลางของยางพาราของโลกต่อไปนะครับ ในงานนี้จะมีการวิเคราะห์ มีการนำเสนอภาพรวมอุตสาหกรรมยางพาราในอนาคตนะฮะ การคาดการณ์ ปริมาณอุปทานอุปสงค์รวมทั้ง การคาดการณ์ราคาของปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ให้ด้วยนะครับ แนวทางในเรื่องของการปฏิรูปอุตสาหกรรมยางพารานะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เราจะคุยคุยกันถึงบริบทของการใช้นวัตกรรมในอุตสาหกรรมยางพาราของโลกในในต่อไป
มาต่อกันที่ที่บ้านดงกล้วยหมู่สี่ ตำบลนาจำปา อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ ดอกเตอร์วินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุข อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์พร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่ติดตามงานสหกรณ์การเกษตร พร้อมกล่าวว่า ตามที่รัฐบาลมีนโยบายในการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของราษฎรผู้ยากไร้ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐ โดยคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อนุมัติหลักการการจัดที่ดินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลในลักษณะแปลงรวม โดยอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินของรัฐเป็นกลุ่มหรือชุมชน กำหนดในรูปแบบสหกรณ์หรือรูปแบบอื่นที่เหมาะสม โดยการดำเนินงานดังกล่าว ให้หน่วยงานของรัฐเข้ามามีส่วนร่วมกำหนดระเบียบหลักเกณฑ์ การใช้ประโยชน์ในที่ดินแปลงดังกล่าว ซึ่งจุดเริ่มต้นที่สามารถจะสร้างความยั่งยืนให้กับราษฎรที่เข้ามาอยู่อาศัย คือการรวมกลุ่มผลิต แปรรูป จำหน่าย ในรูปแบบของสหกรณ์ ทั้งนี้จากการติดตามผล ถือว่าเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็ง สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรผู้ยากไร้ได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ได้กำชับและมอบหมายให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เช่นสหกรณ์การเกษตร และสหกรณ์แปรรูปที่ดิน พัฒนาที่ดิน ประมง ปศุสัตว์ ตรวจบัญชีสหกรณ์ ระดมสรรพกำลัง ฟื้นฟูสภาพดิน และจัดสรรที่ทำกิน เป็นพี่เลี้ยงในการส่งเสริมอาชีพ และจัดตั้งกลุ่มผู้ผลิตผู้จำหน่าย ในรูปแบบสหกรณ์ มีการประกอบอาชีพ การผลิต การแปรรูป เช่นการเลี้ยงปลา เลี้ยงกบ ปลูกหม่อน กล้วย จัดทำหลุมพอเพียง การตลาดการจัดทำบัญชี ดำเนินชีวิตตามแนวพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นการสร้างชุมชนให้มีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ ทั้งนี้ได้เน้นย้ำให้เกิดการรวมกลุ่มส่งเสริมการออม ที่หากปฏิบัติตามแนวทางดังกล่าว จะสามารถเป็นหมู่บ้านต้นแบบสหกรณ์ที่มีความเข้มแข็งได้ในอนาคต ซึ่งไม่ต่างกับสร้างชีวิตใหม่ให้กับราษฎรที่เคยยากไร้ ไม่มีที่ทำกิน ให้มีอาชีพ มีรายได้ พึ่งตนเองได้ และมีความสุขตามนโยบายของรัฐบาล ปิดท้ายเกษตรรอบวันกันที่นายอนุวัฒน์อิ่มสมบูรณ์เกษตรกรในพื้นที่ตำบลแสลงอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีได้นำผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ดูแปลงเพาะชำกล้าไผ่ที่เตรียมนำออกมาจำหน่ายสร้างรายได้เพิ่มเติมจากการทำสวนผลไม้โดยกล้าไผ่กำยานที่ชำใส่ถุงแล้วจะมีผู้ที่สนใจหรือเกษตรกรที่จะเริ่มปลูกลำไยซื้อต้นกล้านำไปปลูกเมื่อผ่านไป สองถึงสาม ปีจะสามารถตัดมาค้ำยันกิ่งของต้นลำไยเป็นการประหยัดรายจ่ายในการซื้อลำไม้ไผ่จากชาวสวนนอกจากการเพาะชำต้นกล้าจำหน่ายแล้วเกษตรกรรายนี้ยังปลูกไผ่กำยานเพื่อตัดลำขายสร้างรายได้เป็นอย่างดีเพราะลำไผ่หนึ่งลำมีราคาสูงถึง สามสิบถึงหกสิบ บาทโดยไผ่กำยานจะเป็นไผ่กอแต่ไม่แน่นมากไม้ไผ่มีเนื้อหนาลำโตโตไวแตกหน่อเก่งส่วนใหญ่คนจะนิยมนำไปใช้เป็นไม้ค้ำยันและทำเฟอร์นิเจอร์หากไม่ใช้ค้ำยันไม้ผลก็สามารถส่งเข้าโรงงานแปรรูปเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้ส่วนข้อดีของไผ่พันธุ์นี้คือจะช่วยเป็นไม้บังลมลดความรุนแรงของกระแสลมลงได้ส่วนหนึ่งทำให้ไม้ผลบรรเทาการหักโค่นและถ้าลำไผ่อายุ สองถึงสาม ปีหลังจากนั้นจะตัดมาใช้งานได้ในทุกๆปี สิบถึงสิบห้า ลำต่อกอต่อไร่ก็จะผลิตได้ สี่พันถึงหกพัน ลำเมื่ออายุ สาม ปีขึ้นไปตัดส่งสวนลำไยจะตัดยาว แปด เมตรชาวสวนไผ่จะมีรายได้ประมาณ หกสิบ บาทต่อลำ
อัปเดตข่าวสารทางการเกษตรไปแล้วนะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ ใครที่เป็นแฟนๆของ The Super Farmer ปีที่ สี่ ต้องมาลุ้นกันต่อนะคะ ว่าภารกิจที่ สอง ในวันนี้จะเป็นอย่างไร ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ